ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่คือรายการสุขและสวยนะครับเป็นยังไงครับติดตามรายการเราเรื่อยๆมานำเอาสิ่งที่เราพูดคุยนั้นไปปฏิบัติบ้างหรือเปล่าแล้วมีความสุขเพิ่มขึ้นไหม
สวัสดีครับ ได้ลองปรับดูหรือยัง
ขอยืนยันด้วยตัวเองนะคะ
<laughs> ครับ
เสรีวงศ์มณฑาเป็นคนมีความสุขนะคะ
ยิ้มตลอด
จริงๆพี่เป็นคนที่ไม่ทุกข์อะไรมากมาย
ขจัดอารมณ์เสียออกไปจากชีวิต
ถูกต้องอ่ะ
อย่าไปเสียดาย
ต้นได้ข้อนี้เลยที่กำลังพี่จะพูด
อื ม ครับ
เขาบอกอยากมีความสุขนะคะ
อ่าฮะ
จงปล่อยบุคคลรอบข้าง ที่เป็นเหตุทำให้ชีวิตเราต้องเศร้าหมอง
หืม จงปล่อยบุคคลรอบข้างที่เป็นเหตุให้เราเศร้าหมอง
อ่ะฮะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่รัก คนที่ทำเราอกหัก
นั่นเราผิดแล้วมั้งที่ไปรักคนที่ทำให้เศร้าหมองนี่มันก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้ว
โอ้โห อ๋อ ปล่อยไปซะ
ปล่อยคนรอบข้างที่เป็นเหตุทำให้ชีวิตเราดาว
ไม่เอาไปผูกติดอยู่กับเขา
อือฮึ
เพราะก็ไม่มีประโยชน์นะ
ก็รู้อยู่แล้วอยู่แล้วเป็นทุกข์ก็อยู่ทำไมอ่ะ
เอาเหมือนไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งสังคมสังคมหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ได้มีความสุขเลย ก็ออกมาซะ
ออกพี่พี่ไม่ไปหรอกถ้าเกิดงานนั้นน่ะ
เออ อืมอืม
สมมติเราไปคบกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งแล้วไปทีใดเราก็เป็นทุกข์ทุกทีไปก็ทุกข์ทุกที
เขาจะบอกเป็นคนหยิบยงไม่อดทนไหมฮะอาจารย์
พี่ไม่ได้มาทันที
อืม
ได้ให้เวลาแล้ว
พิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว
อดทนจนถึงที่สุดละ
ก็อย่างที่บอกเราก็ปรับตัวไม่ได้
อืม
ให้พวกเขาเปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน
เออแล้วเราก็
จะให้เราปลงอยู่ตลอดก็ไม่ไหว
ไม่ปลงไปไป
ไปเลยดีกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่า ไปยึดติดอยู่กับคนรอบข้างที่ทำให้เราอารมณ์เสีย
พี่บอกแล้วให้ดูตัวอย่างหนังที่เราดูอ่ะ
อืม
พวกโสเภณีที่มีแมงดาอยู่เคียงกายทั้งทุบทั้งเตะทั้งตีมันก็รักรักจนกระทั่งว่าเราดูหนังเราก็ไม่เข้าใจมันจะรักกันได้อย่างไง
มิน่าล่ะบรรดานักแสดงตลกคนที่มีอารมณ์ขันภรรยาถึงสวย
อ่า
<laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมลองทำตามกันดูก็ได้นะครับ เอาล่ะวันนี้เรามีเรื่องราวของคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวของสุขภาพนะครับ ที่เขาใช้วิธีการดูแลด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลขึ้นมาครับ
มันมันมีอาการอะไรฮะถึงถึงรู้ว่าเป็นเบาหวาน
ตอนแรกก็ขี่บ่อย
ปัสสาวะบ่อย
ครับ ปัสสาวะบ่อย แล้วก็เหนื่อย รู้สึก
เหนื่อย
วูบเป็นบางครั้งครับ
มีวูบด้วยเหรอฮะ
ครับ
วูบยังไงฮะหมายถึงว่าพอนั่ง
พอ
ลุกขึ้นยืนหรือทำงานไปเรื่อยๆแล้ววูบ
เรายืนอยู่เนี่ยเหมือนแผ่นดินมันทรุดนะครับ วูบมา
มีความดันมีโรคความดันอยู่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
อ้าวพอไปหาหมอเจาะเลือด
เจาะเลือดครับ
ตรวจร่างกาย
ตรวจร่างกาย
น้ำตาล
สองร้อยสามสิบครับ
สองร้อยสามสิบถือว่าสูงไหมครับอาจารย์ครับ
ก็สูงอะค่ะ เพราะว่าปกติไม่ควรเกิน คือถ้าเกินร้อยยี่สิบหกเนี่ยเราจะถือว่าเริ่มเป็นเบาหวานละ
อืม อืม
คือเป็นเบาหวาน
แต่นี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นมานานแค่ไหน
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ปัสสาวะบ่อยนานไหม
นานครับ
เป็นมานานแล้ว
เป็นปีครับ
โอ้ก็แสดงว่าสองร้อยกว่าเนี่ยอาจจะเป็นมาหลายหลายเดือนละเป็นปีละนะฮะคุณหมอบอกต้องดูแลยังไงครับพอตรวจน้ำตาลเจอขนาดนี้
เขาก็บอกว่าคุณเป็นเบาหวานนะ
อืม
เขาก็จัดยาให้มาทาน
อือหือ
ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขึ้น
ครับ ดีขึ้นไหมฮะ
ใหม่ๆมันก็ดีขึ้นเหมือนกันครับ
ดีขึ้นคือไม่เพลีย
ครับ ครับ
ปัสสาวะได้
ครับ
มีวูบอีกไหม
พอ ไม่มี
ไม่มีวูบ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วกลับไปหาเขาอีกคุณหมออีกทีไหมฮะ
แต่ก็มันชาที่หัวไหล่ แล้วก็ ปวดตามน่องตามอะไรครับ
มีชาที่หัวไหล่
ครับ
กับปวดตามน่อง
ครับ
อันนี้จะเป็นผลข้างเคียงจากเบาหวานป่ะครับอาจารย์ครับ
สาเหตุก็คงมาจากเบาหวานนั่นแหละค่ะ
อืม
เพราะว่าเบาหวานเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัว
ครับ
แล้วก็เอ่อ ผนังหลอดเลือดแข็งตัวนะฮะ
อืม
แล้วก็ทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงเส้นเส้นประสาทได้น้อยลงนะเส้นประสาทไม่ได้รับอาหารไม่ได้รับออกซิเจน
อืม อืม
มันก็ทำงานน้อยลงมันก็ทำให้รู้สึกชา ซึ่งจริงๆมันจะเริ่มจากปลายมือปลายเท้าก่อน คือส่วนที่แบบปลายๆอะนะฮะ
อ่า ปลายประสาท
ค่ะ
แล้วใครบอกว่าบิมช่วยได้ฮะ
พอดีมีทีมงาน ของบริษัทนี่นะครับ
ครับ
เขาไปที่ชัยนาท ผมอยู่ชัยนาทพอดี
อืม ครับ
เขาก็ชวนมาฟังก็เลยมาฟังดู เอ้ว่ามีเบาหวานรักษาแล้วดีขึ้นดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ก็
อืมอืม
ตัดสินใจซื้อไปลองเลย ก่อนนอนสองแคปซูล พอเช้าขึ้นมารู้สึกเบาๆตัวรู้สึกผิดปกติครับ
สองแคปซูลแค่วันแรกเหรอฮะ
รู้ ครับ ก็ตื่นมารู้สึกกระปี้กระเป๋า รู้สึกไม่เหนื่อยไม่เพลีย
เดี๋ยวแค่วันแรกเหรอฮะ
ครับ
อาจารย์ก็ใส่ลงไปให้ทานฮะในสูตรสีฟ้าฮะ คืนแรกตื่นขึ้นมา คืนแรกลุกขึ้นมาเช้ารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเลย
ผมเชื่อว่าคงเป็นเพราะการนอนหลับสนิท
อ๋อคือพักผ่อนเต็มที่ก็แสดงว่าคืนแรกที่พอรับประทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้นมาปัสสาวะเลยสิ
ครับ ทีแรกไม่ไปแล้วหลับดีแล้วก็ตื่นขึ้นมา <laughs> กระปี้กระเป๋ารู้สึกไม่เหนื่อย
อ่าเป็นไปได้ ฝัน หวานเลยป่ะฮะ เออแสดงว่าไม่ไม่หลับมานาน
ครับ
พอได้หลับเต็มที่ตื่นเช้ามาก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่านั่นเองนะฮะเสร็จแล้วทานยังไงต่อเนื่องครับถึงเห็นผลว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ก็ทานต่อมาเรื่อยๆครับ เช้าสองแคปซูล แล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล
อืม
เวลาสิบห้าวันนะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ตามไหล่ตามไหล่ไม่ชาแล้วครับ
อืม
รู้สึกว่าไม่มีอาการข้างเคียงครับ
ปัสสาวะบ่อยอยู่ไหม
ก็เลย ปัสสาวะก็ลดลงครับ
ปัสสาวะลดลงด้วย
ทีนี้ก็สงสัยก็ตามมาดูที่กรุงเทพอีกที
อ๋อคือยังไม่เคยเข้ามาฟังที่นี่
ครับ ยังไม่เคยครับ
มีแต่คนแนะนำที่ชัยนาท
ครับ
เออแล้วพอรับประทานไปสิบห้าวันดีขึ้น
ครับ สิบห้าวันดีขึ้นแบบ
ระหว่างนั้นยังทานยาคุณหมอให้ด้วยไหมครับ
ทานครับ
ทานด้วยนะอ่าถ้าอย่างนี้อาจารย์นำภัยก็ไม่เอ็ดละนะฮะถือว่าถูกต้องนะฮะเพราะว่ายาคุณหมอก็ต้องทานด้วยแล้วก็บิมก็ต้องทานควบคู่ไปด้วยแต่หลังจากนั้นพอระดับน้ำตาลดีขึ้นเพราะการตรวจถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เหลือเท่าไหร่ฮะ
เหลือร้อยสามสิบครับ
เหลือหนึ่งร้อยสามสิบอ่าอันนี้หลังจากทานไป
ครับ ครับ
เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
รู้สึกว่าปีกว่าแล้ว
ปีกว่านะฮะปีกว่าที่ทานสองแคปซูลเช้าเย็นเช้าเย็น
ครับถึงครับ ครับ ครับ
พอหลังจากที่ระดับน้ำตาลคงที่ก็กลับมารับประทาน
ครับ
หนึ่งเม็ดเช้า
ครับ
หนึ่งเม็ดเย็น
ครับผม
ไม่ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะกลางดึก
ก็ วันละครั้งเลย
วันละครั้งเดียวพอ
สิ่งสิ่งที่จะตามมานะฮะถ้าหากว่าเรามีความดันโลหิตสูงอยู่
ครับ
ครับ
ความดันโลหิตสูงนี่ก็จะลดลงไป
อืม
คอเลสเตอรอลถ้าเคยวัดอยู่ถ้ามันสูงอยู่คอเลสเตอรอลนี่ก็จะลดลงไปด้วย
โอ้เยี่ยมเลยก็ถือว่า
ครับ
สองเม็ดแต่ได้หลายอาการด้วยนะ
ครับ
ครับ
อ่าเอาละขอบคุณมากครับคุณศาสตร์ครับ
ครับ
และสาเหตุ ผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย หลั่งสาร ที่ทำลายตับอ่อน คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาและ และ ที เอ็น เอฟ อัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้งสองตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อน มันก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาล ไปป้อน เข้าสู่เซลล์ได้ พอสมควรได้มากเท่าที่ควรเพราะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่ง ในขณะเดียวกันครับสารทั้งสองตัวเนี้ย มันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอใน ในเลือด แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วก็ไปป้อนน้ำตาลเข้าไปในประตูเซลล์ให้ไปใช้ได้ เพราะนั้นน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือดมันเบาหวานในเลือด จึงสูง น้ำตาลในเลือดจึงสูงจากการทดสอบของเรานะครับที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ในเอาในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลเช้าสองแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู เราก็พบว่าในวันที่ สิบห้า เนี่ย มีการลดลงของสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา และ อินเตอร์เฟอรอนแกมมา อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ อาการเบาหวานเนี่ยลดลง แล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้ว อาการเบาหวานก็ลดลง
แพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม
จนต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะฉันไม่ได้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกค่ะ
อ๋อมันจะติด ตอนนั้นคือแทบจะต้องปิดไม่ให้มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ
แต่แล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่าบิมมันช่วยได้
เพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่าบีมตัวเนี้ยดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูวันแรกนะคะก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีกสองเม็ดวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่สองที่สามนี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ โดยเพิ่มถึง สอง เท่า ในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล เมื่อ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการ ภูมิแพ้อากาศ อาการเหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
ที่เราพูดกันตอนต้นเนี่ยต้นอาจจะพูดถึงเจ้านายพูดถึงลูกน้องพูดถึงเพื่อน
ครับ
พี่อยากจะไปไกลถึงคู่ครองด้วย
โอ้
คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะสอนกันว่าเป็นคู่เป็นครองกันแล้ว
ครับ
ยังไงก็ต้องอดทนนะเพื่อชื่อเสียงวงตระกูลเพื่อลูกเพื่อเต้าอะไรต่างๆพี่อยากให้ไปถามลูก
อา อืม ๆ ครับ ว่าลูกอยากได้ อยากได้อย่างนั้นไหม?
ว่าระหว่างพ่อแม่ตีกันทุกวันกับพ่อแม่แยกกันอยู่เนี่ยอยากจะอยู่แบบไหน
เออ
พี่เคยดูรายการทีวีในเมืองนอกนะบอกถ้าเกิดพ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันแล้วก็ถ้าเกิดพ่อแม่ยังจะอยู่อย่างนั้นต่อไปกับพ่อแม่ตัดสินใจหย่ากันเนี่ย
เนาะ อือ ๆๆ ครับ
เขาจะเอาอะไร
ก็ถ้าจะทนอยู่ก็อย่าทะเลาะให้ลูกเห็น
ซึ่งส่วนใหญ่คนมันเข้ากันไม่ได้มันก็ทะเลาะ โอ้พี่รู้จักดาราคนหนึ่งที่เขาหย่าร้างเนี่ย
เออ ครับ
เพราะว่าเขาทะเลาะกันด่ากันอะไรกันเนี่ย
อืม
ลูกเขาร้องไห้นะคะจนกระทั่งวันหนึ่ง
ครับ
ลูกเขาเลิกร้อง
เพราะ
ก็เด็กมันด้านชาแล้วไง
โอ
มันถือ้ว่าการตีกันเนี่ยมันธรรมดาแล้ว
อันนี้อนาคตของชาติ
พอเขาเห็นลูกเป็นอย่างนี้สองสามวันปั๊บเขาคุยกับผัวเขาเลย เราเลิกกันเถอะไม่งั้นลูกเราโตมาเนี่ยมันจะเห็นความรุนแรงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันเห็นพ่อแม่ทุกวัน
อืม สังคมก็จะเลวร้ายไปอีก
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าสร้างอารมณ์ที่เสีย
นั่นไง
ๆ หรือเก็บความหงุดหงิดอารมณ์ที่มันขัดหูขัดตากันเอาไว้เลยนะครับ ขจัดมันออกไปเสีย หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรแล้วก็ลองเข้าไปดูได้ครับที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บิม หนึ่ง ศูนย์ ดอท คอม ครับ
เรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นเป็นมิติใหม่ของการดูแลร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายๆคนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดท่านเข้าใจแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามแล้วแล้วก็ท่านจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับดังนั้นถ้าตอนนี้ท่านมีปัญหากับคุณภาพชีวิตเป็นเพราะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดมาจากการที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายของท่านไม่สมดุลก็ได้ลองโทรศัพท์เข้ามาสิแล้วถ้าเกิดท่านประพฤติตามปฏิบัติตามเชื่อว่าท่านจะเป็นคนที่มีความสุขได้จากการที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาก่อนนะคะ
สวัสดีครับ